ที่บนเตียง คุณสุรทินกำลังกอดจูบนี้อย่างเมามัน นี่คุณสุรทินนั่นทำอะไรกันฮะ พี่มะลิ
มาริวัน
นี่ ทำงี้ได้ไงฮะนี่แฟนพี่นะ แล้วคุณสุรทิน ทำไมทำแบบนี้คุณนอกใจมะลิคุณกะจะรู้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่มะลิฟังนีก่อน
ไม่ฟังเลวชั่วทั้งสองคนเลย
นี่เธอกำลังด่าฉันอยู่นะมะลิ
ใช่
เสียสติไปแล้วหรือไงฮะจำไม่ได้เลยว่าฉันเป็นใครฮะ
จำได้ คุณเป็นแฟนมะลิแล้วคุณกำลังจะนอกใจมะลิ ชั่วเลวทั้งคู่เลย
เดี๋ยวพี่มะลิอย่าเพิ่งไป
1คืนกับผู้ชาย2คน ละครวิทยุครอบครัวธรรมะ ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม